สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้าหน่อยตื่นตีเกือบตีห้าเนาะตีสี่กว่าๆตื่นมาก็มากรอกไอ้น้ำกระเจี๊ยบเนาะเพราะพอดีเมื่อวานเมื่อวานเย็น ต้มน้ำกระเจี๊ยบไว้สามสิบ <coughs> อ๋อไม่ใช่โทษทีสิบกว่าลิตรเนาะ สิบกว่าลิตรเพิ่งกรอกเมื่อเช้านี้ได้ เก็บเก็บ เก็บเก็บห้าสิบขวดเนาะ ในจำนวนนั้นก็จะมีขวด เป็นขวดใหญ่ อันนี้ขวดนี้อันนี้สามร้อยซีซีหรือสามร้อย มิลลิลิตร เนาะ อันนี้สามร้อย <coughs> เมื่อก่อนขายขวดละยี่สิบบาทเนาะ เนี่ยอันนี้สามร้อยซีซี แล้วมาอันนี้ อันนี้สองร้อยห้าสิบซีซี ก็ขายสิบบาท ขายสิบบาท แล้วขวดมันเหลือจากการที่เอาไปทำโรงทานหรือเอาไปถวายที่ สถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะอันนี้ขวดมันเหลืออยู่ขวดหมดแล้วแหละ เมื่อเช้ากรอกได้เก็บเก็บห้าสิบขวด ก็จะขายเหมือนเดิมขวดละสิบบาท อันนี้ขวดเล็ก สองร้อยห้าสิบซีซี อันนี้สองร้อยห้าสิบซีซีขายสิบบาท เนาะ แล้วอันนี้ สามร้อยซีซี สามร้อยซีซี สามร้อยซีซีก็สิบบาท เนาะน้ำกระเจี๊ยบนะครับ ท้าให้มากรองได้เลยว่าถ้าในขวดนี่มี เศษแม้แต่เส้นผมหรือเศษเล็กๆยอมไม่เคกบาล เพราะว่าใช้ผ้าขาวบางอ่ะ สี่ชั้นเนาะกรองเนี้ย <coughs> นะ เล็กก็สิบบาทใหญ่ก็สิบบาท ถามว่าทำไมต้องขายราคาสิบบาทเล็กก็สิบบาทใหญ่ก็สิบบาทหนึ่งใหญ่ขวดมันเหลือ จากการซื้อรอบแรก สอง เล็กขวดมันเหลือจากการที่ เอ่อเอาไปถวายสถานปฏิบัติธรรมวัดหัวคูลาดกระบังเนาะแล้วก็เอาไปทำโรงทานเอ่อทำสังฆทานด้วย <coughs> ก็เลยจะขายสิบบาททั้งขวดเล็กขวดใหญ่ เนาะถ้าถามว่าทำไมต้องขายเล็กก็ขายสิบบาทใหญ่ก็ขายสิบบาท ก็คือ ทำอะไรก็ช่างเนาะมันก็สอนเรา ก็เหมือนกับเออเราก็ดู ดู เป็นการสังเกตไปในตัวเนาะ <coughs> ถ้าถ้าคนมาซื้อเราก็จะถามว่าต้องการขวดเล็กขวดใหญ่ ถ้าถามว่าราคาเดียวกันไหมราคาเดียวกันถ้าถามว่า <coughs> ถ้าถามว่าตอนต้มอ่ะ ต้มคนละครั้งหรือว่าต้ม ที่พร้อมกันก็คือ ต้มหม้อเดียวกัน เนาะ ต้มต้มหม้อเดียวกัน แต่ตอนกรอกใส่ขวด แบ่งใส่กรอกใส่ขวดเล็กและขวดใหญ่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าขวดเล็กจะอีกรสหนึ่งขวดใหญ่จะอีกรสหนึ่งไม่ใช่นะครับคือต้มหม้อเดียวกัน <coughs> ต้มหม้อเดียวกันเลยแต่ว่าแบ่งออกมาบรรจุขวดเป็นสองสองขนาด นะครับ ต้มหม้อเดียวกันนะต้มหม้อเดียวกันแต่เอามาแบ่งเป็นบรรจุขวดเป็นสองขนาดไม่ต้องกลัวว่าขวดเล็กจะรสชาติไม่ดีขวดใหญ่จะรสชาติดีไม่ครับรสชาติเดียวกันหมดเพราะว่าต้มหม้อเดียวกันเพียงแต่ ใส่บรรจุขวดขาย ขนาดขวดต่างกันแต่ราคาเดียวกันเพราะของพวกนี้มันก็สอนเราได้ในอีกทางหนึ่ง สอนเราลักษณะไหนก็แต่ละคนทำไปมันก็สอนเราเองแหละว่า อะไรคืออะไรเนาะ มันก็สอนเราเองครับทุกอย่างมันสอนเราเองหมดครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนก็เป็นแนวทางแล้วก็เป็นทฤษฎีมา ความสำเร็จและประสบการณ์ ความสำเร็จ มันอยู่ที่ประสบการณ์และก็ หน้างานมันสอนเราเนาะ มันมีก็ไม่มีอะไรมากครับ ทุกอย่าง ที่ทุกคนที่ทำได้ร่ำเรียนมาไม่ว่าวิชา วิชา ในด้านไหนเนาะตำราในด้านไหนพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนก็แค่เป็น ทฤษฎีและไกด์ไลน์และแนวทางแต่ เราจะเก่ง เราจะ <coughs> คล่องเราจะชำนาญอยู่ที่ประสบการณ์เนาะ อยู่ที่ประสบการณ์และหน้างานและคนรอบข้าง โอเคสวัสดีครับขอฝากน้ำด้วยนะครับขวดละสิบบาท ใหญ่ก็สิบบาทเล็กก็สิบบาท ถามทำไมต้องขายอย่างนี้ ก็จะขายอ่ะเนาะ ก็จะขายเพราะทำทำอะไรก็ช่างทุกอย่างมันมันสอนเราเอง อันนี้มันก็สอนเราแต่เดี๋ยววันหน้าจะมาบอกว่ามันสอนเรายังไง ยังยังไม่บอกเดี๋ยวนี้เนาะ ถ้าบอกเดี๋ยวนี้ก็จะรู้แต่ก่อนยังไม่บอกเดี๋ยวนี้ว่า ต้มหม้อเดียวกันแต่บรรจุขวดแบ่งบรรจุ คนละขนาดแต่ก็ขายราคาเดียวกันเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยววันหน้ามาให้คำตอบนะครับสวัสดีครับ